มาช่วยในสถานการณ์ที่คับขันบอสได้เสียสละเอาตัวบังหนูไว้และตายลงโดยไม่รู้เลยว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงแล้วนั้นก็คือหัวหน้าโจรอูจุน
ยินดีต้อนรับสู่กูแลกถ้าเจ้ารอดไปได้ เจ้าจะได้รับสิทธิอิสระ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ
ที่ไหนงั้นเหรอ หลังจากที่เจ้าตาย เจ้าจะถูกส่งมาที่นี่ และถ้าเกิดจะออกจากที่นี่ ก็ต้องชนะข้าให้ได้ ไป <laughs> พบแล้วเฮ้ย ยังไงก็ไม่รอดหรอก เฮ้ย
ก็มาดิครับ
โอ้โห
ว้าย เกือบแล้วเรา
ถือว่าเองเก่งมาก แต่อย่าคิดว่าจะรอดจากที่นี่ไปได้ เพราะถ้าเกิดเองเจอกับข้า
แพร่มอะไรนักหนาวะ
โอ๊ยปล่อยดิ
เฮ้ย นิ่งๆอย่าขัดขืนดิเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยบอสกลับมาได้ไงอะ
ทำไงได้คนมันเก่ง
เฮ้ย ว่าไงบอส กำลังมีความสุขกันเลยนี่หว่า
เฮ้ยกลับมาได้ไงอ่ะก็ชนะไปแล้วนี่หว่า
ก็ให้คนในทีมซื้อตั๋วให้ก็กลับมาได้แล้ว ไม่มีทางแพ้หรอก
ได้เจ้านี้ใช่ไหมงั้นเจอ Predator missile หน่อยละกัน
เจียวบอล จากนั้นมันก็ตายกันหมดไม่ใช่เหรอ
Call of Duty Warzone.